เกินเฮาก็สิอยู่นำกันได้คนเฮา
อืม
โดยคันน้อยหลุดเฮาปัดเขาก็อยู่นำเฮาบ่ได้ โดย
โดยโดย
มันสิบ่เข้าใจกันผู้ใหญ่ก็คือว่าเขาฮู้จักความแล้ว
แม่น โดย
โดยเขาใหญ่กว่าเฮาหั้นเขาฮู้จักความ
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสุขคนเด้ออ่ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้มาพบพ้อกับสาวแก้วก็อยู่ทงไร่ทงนาพี่น้องเนาะทางสาวแก้วก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเนาะแต่นี่เป็นเทื่อแรกก็ มานำหมู่พี่น้องเนาะ อ่าหมู่พามาว่าไปหา เป็นเคสใหม่ว่าซั่นเนาะ มีสาวแม่ฮ้างผู้หนึ่งได้ยินข่าวว่าเพิ่นเปิดใจว่าซั่น แต่ว่าสาวแก้วก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดแล้วก็บ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นนำ ก็ ก็ซั่นสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไปชมพร้อมกันพี่น้องเนาะ อ่าไปถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแหน่ว่าเรื่องราวเป็นแนวใดเนาะ เออโอเคบ่เป็นการศึกษาเสียเวลาสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้อง อ่าเข้าไปถามทาง เอื้อยเพิ่นหรือว่าน้องเนาะแล้วก็ยังบ่ฮู้โอเคไปเบิ่งพร้อมกันเลย โอเคพี่น้องเนาะทางสาวแก้วก็มาฮอดไร่ฮอดนาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็สิได้เข้าหาทาง เพิ่นก่อน อ่าฮอดเพิ่นเรียบร้อยอ่าเลยสบายด
สบายีดี
อ๋อคนผู้จบผู้งามแท้
โดย นะ
<laughs> เจ้าอยู่นาบ่
อยู่เรือนมาเกี่ยวข้าวใส่น้องโดยมาเฮ็ดนานำน้อง
อืม โดย มาเฮ็ดนานำน้อง
โดย
โอ้เจ้าคนบ้านใด
บ้านน้องเป็ดน้อยแหละ
น้องเป็นน้อย
โดย
อ่าขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามเนาะ
โดย
ทางเจ้าชื่อหยังน้อ
คือน้องจอย
น้องจอย
โดย
อืมอายุได้จักปีแล้ว
อาเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ด
โดย
โดย อ่ามีครอบมีครัวแล้วบ่
เคยมีแต่เลิกลากันไปแล้ว
อืมเคยมี
เลย
อ่าลูกเต้าเลยจ้ะ
บ่ได้
โอ้ยได้
ยัง
โอ้เอากันมาจักปีนะ
เอากันสี่ห้าปีแล้วยังบ่ได้เอาลูก
อืม เอากันฮอดสี่ห้าปียังบ่ได้เอาลูก
เลย
อ๋ออ่าเพิ่นมาอยู่นำเจ้าบ่หรือว่าเจ้ามาอยู่นำเพิ่น
เอาเนื้อมืออยู่นำเพิ่นน่ะ
อืม
เลย
อันนั้นอะไรจังปะห่างกันจ้ะ
พวกความบ่เข้าใจกันนี่แล้ว ผัวไปทางหนึ่งเมียไปทางหนึ่ง
อืม แบบผัวแบบว่าเมียอยากเฮ็ดหนึ่งเมียอยากเฮ็ดผัวเฮ็ดอันหนึ่ง
โดยแม่น
อืม
เฮ็ดหยังแบบบ่ถามหั้นนะแบบคือว่าบ่มีลูกบ่มีเมียนี่แล้วก็เลยมันอยู่นำกันบ่ได้แล้วก็เลิกกันไป
อืม
โดย
คันเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นบ่ได้ปรึกษาเรา
แม่น
อ๋อ
โดย
ค่อนข้างว่าคือแบบเพิ่นยังโสดคือเก่า
แม่นเพิ่นเฮ็ดหยังมันบ่ได้เกรงใจเราหั้นนะโดย
อืม โดย ทางเราก็บ่พอมกพอใจแหล้วเนาะ
โดยบอกหยังก็บ่ฟังส่ำว่าเออ
แม่น
ก็ก็เลยลากันไปอยู่นำกันบ่ได้แล้วก็ได้
อืมอยู่นำกันห้าปีบ่
สี่ปีห้าปี
สี่ปีห้าปีอ่าแล้วทางทางน้องนี่เนาะเป็นน้องแล้วเนาะสิบเจ็ดปี
โดย โดย
ทางน้องนี่ได้ อ่า เลิกรากันสี่ห้าปีอ้าวอันเลิกกันได้จักปีแล้ว
ห้าปี
ห้าปีเอากันก็ได้ห้าปี
โดย
อ๋อ เอากันมาแต่โดนดีเนาะ
โดย
ปะกันมาแต่เหิง
อืม
ก็เลยสร้างครอบสร้างครัวแล้วบ่
เดี๋ยวนี้นะ
แม่น
ยัง
ค่าปะเพิ่นมานี่นะ
ยังยังบ่ได้
บ่ได้เคยสร้างครอบครัวเลย
อยู่
อืม อยู่กับไผใส่คุมื้อนี้
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียว
โดย
อ้าวพ่อแม่เด้อซะ
แม่เสียตั้งแต่อายุห้าปี
โอ้ เสียใจนำเด้อ
โดย
อ่าพ่อก็บ่มี
พ่อก็ แม่เสียได้สิบ ปลายปีแล้วก็พ่อเสีย
โอ้
โดย
แสดงว่าเจ้านี่อยู่คนเดียว
โดยแต่กี้ก็อยู่นำเอื้อยแล้วก็ลงแต่เรือนเอื้อยแล้วก็ เฮ็ด เรือนน้อยอยู่ผู้เดียว
อื
อยู่นำเพิ่นก็เพิ่นครอบเพิ่นครัวเพิ่นแหละ
ม โอ
โด้ย
เอื้อยน้องมีกันจักคนจ้ะ
แปดคน
แปดคน
โดย
อ๋อโต้เจ้าลูกผู้ที่เท่าไหร่
ชุดทองแล้วเด้นี่แฝดนี่กับคู่ผู้นี้ฮะ
อ๋อแฝดบ่
โดยแฝด
โอ้จำพ่อข้อยจังว่าคือกันกับผู้น่ะ
อืมแฝดโดย
อ๋อ เนาะ
โดยผู้ชุดทองและนี่สองคนนี่ฮะออกมือ้เดียวกัน
โอ อืมแต่
ต่อแต่ว่าต่างผู้นั้นออกผู้นี้ออก
แต่เจ้าเป็นแฝดเจ้าเป็นเอื้อย
โดยผู้นั้นออกก่อนผู้นี้ออกนำหลังเด้ในนาม
อืม เจ้าออมหลังหั้นได้เป็นเอื้อย
โดยนาม
<laughs> โอ้ มีอ่าแฝดฮอดแปดคน อันมีลูกฮอดแปดคนแต่ว่าเจ้านี่เป็นแฝด
ลูก โดย โดยผู้ชุดทองแฝด
อืมพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเฮ็ดนาน้ำน้องให้นาตะกร้าเจ้า
โดย มีอยู่กับบ่หลายแล้วปะให้อ้ายเฮ็ดโดยอ้ายก็เพิ่น
อืม เอ้าน้องนี่เพิ่นมาเอื้อยน้องนี่เพิ่นมาเฮ็ดนำมัน
เพิ่นมาเรือนผัวเด้
อ๋อเพิ่นมาเฮือนผัว
โดย โดยแต่งมาเรือนผัว
อืมก็เลยมาขอเฮ็ดนานำเพิ่น
โดย
เพิ่นปันให้ส่ำใดก็กินเนาะ
โดย
ผู้เดียว
โดย
อ่า
ดีกว่าเราอยู่ซื่อๆ
เจ้าก็บ่ได้ไปหาเงินหาคำบ่
ไปตั้งแต่พู้นแหละตั้งแต่เป็นผู้สาวขึ้นใหม่แล้วก็แล้วเลยบ่ได้ไปเลยอยู่
อื ม
ไปเทื่อเดียวนั่นแหละ ลักไปบ่ได้เฮ็ดบัตรดอกลักไป
โอ้
ยังบ่เคยเฮ็ดบัตรจักเทื่อ
อืม เอ้าวันนี้เจ้าบ่ได้คิดอยากสร้างครอบสร้างครัวใหม่บ่
หยุดอยู่
อืม แบบว่าอันนี้ก็เป็นเคสใหม่นี่เนาะ แต่ว่าขออนุญาตถามเรื่องส่วนตัวหนึ่งทางน้องนี่อ่าเปิดใจนี่
โดย
อ่าเปิดใจต้องการคนคุยบ่หรือว่าต้องการ
ต้องการคนคุยก่อนโดยอยากรู้ว่าเออคุยเขาสิรับเราได้บ่สถานะเราหั้นนะ
อืม
เออ
อ๋อโดยโดย แบบว่าทางฐานะเราก็ครอบครัวฐานะค่อนข้างทุกข์ยากเนาะ
โดยแม่น
โดย ทุกข์ยากลำบาก
โดย
อืม ว่าเพิ่นสิรับเราได้หรือบ่แบบนี้เนาะ
โดยก็เพิ่นรับได้ก็
อืม รับได้ก็เอา
โดย
โอ้
เพิ่นรับบ่ได้แล้วก็ถือว่าบ่ได้
อืมก็คือว่าสเปกได้ซะเนาะ
สเปก
มีสเปกอยู่บ่ แบบว่าเจ้าสิยะรับอายุส่ำใดหั้นนะ
ห้าสิบลงมา
ห้าสิบลงมา
โดย
โอ้ลงมาหาจักปีแล้วบัดนี้เนาะ
ลงมา ประมาณอยู่สามสิบนี่แหล้วก็สิน้อยกว่านั้นก็เฮาก็บ่เอาเนาะ
โอ้ แม่น
แม่นเพิ่นก็มันสิอยู่นำกันบ่ได้อีกแหล้ว
โดย
เขาบ่ใหญ่เพียงพอคันเขาใหญ่กายก็หะหะอายุเกินเฮาก็ สิอยู่นำกันได้คนเฮา
แม่น
โดยคันน้อยหลุดเฮาปัด เขาก็อยู่นำเฮาบ่ได้
โดยโดย
โดย มันสิบ่เข้าใจกันผู้ใหญ่ก็คือว่าเขารู้จักความแล้ว
แม่น โดย
โดยเขาใหญ่กว่าเฮาหั้นเขารู้จักความ
แม่นแม่น
โดย
อ่าตอนนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเนาะ
โดย
ก็เสียงลม อ่าตวดตวดและลมพัดออกมาเนาะเดือนสิบเอ็ดยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ
โดย แม่น
ถ้ามีเสียงลมแทรกแซงเข้ามาก็ต้องขอโทษขออภัยน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะ
โดย
โดยเพราะว่ามัน เฮาก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่
โดย
อ่า ห้าสิบลงมาหาสามสิบแม่นบ่
โดย
โดย แต่ว่าพอคุยได้เนาะ
โดย
อืมโดยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็โสดมาได้ตั้งห้าปี
อืม
อืมเอาผัวก็ห้าปี
โดย
อืม แต่ว่าเราก็ถามก่อนๆหน่อยหนึ่งแบบว่าเอาผัวได้ก็แต่งการแต่งงานอยู่บ่
โดยแต่ง โดยแต่ง
อืม บัดปะห่างกันเด้
ที่ไปน้ำตาลคักแน่
จิกเรียบร้อย
โดย
โอ้ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็สิข้องใจเนาะแต่ว่าทางน้องนี่ปะห่างนี่ได้จิกใบน้ำตาลหยังเรียบร้อยบ่เพิ่นก็สิถามแหน่
โด ย โดยเพิ่นก็เอาเมียใหม่แล้วเด้ผัวก็
โอ้เพิ่นได้เอาลูกเอาเมียแล้ว
อืม
อืมยังเหลือแต่เจ้า โอ้ยคนผู้จบผู้งามก็บ่เอาจักเทื่อเนาะ
บ่บ่มี บ่มีฮอดบ่ลม
บ่มีบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
บ่มี
เว้าแท้บ่
เอ้าก็แท้บ่มี เขาเห็นก็เออเขาฮ้องแบบหยอกซื่อหั้นแหล้ว
อื
แม่น
ม
ฮ้องหยอกหั้นหยอก
โอ
โด้ย
ย้านว่า
เขามาจริงมาจังเขาบ่บ่มี
โอ๊ย อืมเลือกบ่จัก
บ่ได้เลือก ไปสิเลือก
ถือสากันได้เนาะ <laughs> จังว่าสิโอ้ย
เออ แข้งกุดขาขาดมาเฮ็ดเวียกบ่ได้คือเก่าแล้ว
แม่นเป็นภาระอีก
แม่นเอามาเป็นภาระอีกแฮ่งเว้น
อืมแต่ว่าลางเทื่อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮั่งบ่มีปานใดแล้วเจ้าสิรับได้อยู่บ่
ได้มีพออยู่พอกินก็ได้คะแลนมักฮักคะแลนแพง
อืม แม่นว่าเราก็คนเราบ่แม่นสิว่ามีโลดเนาะ
โดยแม
ก็ต้องพากันส่ร้างกันสา
น แม่น แต่เกิด
แม่น
พากันสร้างกันสาพากันหามันจังมีคนเฮา
แม่น
โดย
เพื่อสิได้สิมีก็ต้องพากันหาหมั่นหา
โดย
โอ้ยถ้าห้วยเอากันไปอยู่แบบบ่พาสร้างพาสาก็บ่ได้คือเก่าเด้อเนาะน้องเนาะ
โดยแม่น
โอ้ย ก็สิว่าจั่งใดเนาะ
โดย โดย
อ่าเราก็สิถามเพิ่นแหน่ว่าอ่าเจ้าสิสมมุติว่ามีบ่าวลาวหรือว่าไทยหรือว่าต่างประเทศโทรมาคุยเจ้าสิคุยได้บ่ คุยนำผู้ใดเด้สเปกเพิ่นบัดนี้
ต่างประเทศไทยก็ได้ ต่างประเทศก็คือว่าเราเข้าบ่บ่เข้าภาษาเพิ่นเนาะ
อืม โอ้แบบว่า ต่างประเทศนี่ถ้าเป็นภาษารู้กันนี่ก็สิคุยอยู่เนาะ
คุยโดย
เออแต่บ่ไทยเราเด้ซะ
คุยไทยนะเราเว้าได้เนาะเรารู้จักภาษาเพิ่น
อืม แม่น สเปกนี่คือบ่าวไทยเด้เนาะ <laughs> อยากไปเที่ยวไทยแม่นบ่
โดย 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 ไปหึงแล้ว
โอ้ อยากไปไทยว่าจั่งใดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอฟ
อืม
ซี ทางว่าฝั่งไทยเรา น้องสาวอ่าสาวหยังก็ลืมจ้ะ
สาวจ้อย
สาวจอยเนาะโอ้ยขอโทษเราก็ถามมาแล้วเนาะ
โดย โดย
น้องสาวจอยเพิ่นว่าอยากเป็นสะใภ้ไทยพี่น้องเอ้ย <laughs> สิรับได้อยู่บ่เนาะ
โดยแม่น
อืมสมมุติว่าเพิ่นมักเพิ่นฮักนี่คุยกันเข้ากันเพิ่นอยากเอาไปอยู่พุ่นเจ้าสิไปบ่
บ่อยากไปปานใดเลย
อืม
โดยบ่อยากไปอยากอยู่บ้านเอง
อืมหากแต่ว่า
โดย
เรื่องนี้ก็ต้องคุยกันก่อน
โดยคุยกันก่อนโดย
อ๋อ การนั่งเทื่อคุยถูกคอกันโดนห้วยตัดสินใจไปก็มีเด้เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย เราก็ยังบ่รู้อนาคตเราเนาะ
โดย
อืมอนาคตมันสิเป็นแนวใดเราก็ยังบ่รู้แม่นล่ะวะ
แม่นโดย
โดยบางทีแสนหนึ่งแสนแนนเราอยู่เมืองไทย
โดยแม่น
เราก็บางเทื่อเราไล่ไปอยู่นำเพิ่นแบบว่าเพิ่น แบบว่าเพิ่นก็มาบ่ได้เนาะมาอยู่บ้านเรา
โดยแม่น
เราต้องได้ไปอยู่นำเพิ่นสิก็บางทีเราไปก็มีเนาะ
โดยแม่น
อืมเพราะว่าเราก็บ่ได้มี ผู้อยู่เรือนอยู่ซ่านก็บ่ได้มีลูกมีเต้าเนาะ
แม่น โดยแม่น
อืม ก็อันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางน้องเพิ่นก็ได้
โดย
ก็ยังบ่ตัดสินใจเนาะ
โดย
อืม ก็เอ้าแบบ แต่ละมื้อเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันสัตว์ถ้าบ่ได้เกี่ยวข้าว
อยู่ บ่ได้ไปไสอยู่เรือน
อยู่เรือน
โดย
อืม
หมดนั้นก็ออกไปลิ้นนำเอื้อยอยู่ร้านนั่นแหละ
อ๋อ
โดย
แบบยามแล้งยามหยังได้ไปหาหยังซะ
ไปหาพี่ซังพี่ก็เข้าชน หาหน่อไม้
โอ
แกงชุมตัว้นั้นแหละเวียก คือจะความไปหาโดยคือจะความไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้
มีแต่ไปหาหน่อไม้ อืม คือว่าอะไร ยามนี้ก็หาหน่อไม้ขุดจิหล่อยามนี้เนาะ
แม่นโดย
อืมขุดจิหล่อนี่ขุดขายบ่
บ่เคยขายได้มีแต่ขุดกินได้แม่น
อืม
ขุดกิน
เอ้าบ่ใช้เงินใช้หยังทางไหนซะ
เอ้าพี่ก็ขายเป็ด
โอ
เป็ด้ โดย
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่เฮือนเจ้า
กิ ไก่หั้นตายภาคเบิดแล้วบ่มีไก่เลี้ยงเหลือแต่เป็ด
อืมเหลือแต่เป็ด
เลี้ยงหมูโดยหักหมูก็ขายเบิดแล้ว
อ๋อ
มีเงินแล้วก็ขาย เวียกบ้านการเมืองเพิ่นเก็บแม่นบ่
อืม แม่น
โดย
ทางน้องเพิ่นนี่อาชีพหลักๆคือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู
โดย
ป้าพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้ไปหาหยังได้เพิ่นเลี้ยงแต่เป็ดแต่ไก่ <laughs> เออ
พอได้ขายพอได้เงิน
ของคนอยู่ผู้เดียวเนาะคือว่าเนี่ยก็สิบ่
เลยแม่น
แบบ ถ้าว่าว่าคันเพิ่นบ่ได้เก็บเวียกบ้านการเมืองเราก็สิบ่ได้ค่อยซื้อปานใดเนาะ
แม่น
แบบว่าเรากินหยังก็กินได้แบบนี้นะ
เพิ่นมา กินหยังก็กินได้ก็คือเรามีลูกอะ ก็ลูกเห็นมีหยังก็ยากมืดเด็กน้อยเนาะอันนี้เราอยู่ผู้เดียว
แม่น
ยากอยู่เราบ่มีเงินก็มีดำน้อยมันบ่มีหลายก็อดเอาผู้ใหญ่เราโดยแม่น
แม่น โอ้ต้องแบบอดๆอยากๆนำเด้นี่
แม่นแล้ว มืออดมือยาก
เออ
บางทีก็บ่มีบ่มีเงินก็เขามาขายก็ยากก็อดเอาเราผู้ใหญ่แล้วเรา
อ๋อ
โดย
แม่นเนาะ
เราอดได้พออดได้ก็อดไป ที่ได้มันบ่มี
บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
โดย
อืมคันแบบว่าเรามีอันว่า ครอบมีครัวหยังว่าแบบว่า
แม่น
เราอยู่แล้วก็ลูกผัวไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
โดยแม่น
ตอนแลงมาอยู่นำกันกินข้าวแลงพาง่ายเนาะ
โดย โดยแม่น
ได้เงินได้คำก็อยากกินหยังก็ไปซื้อกินแบบนี้ก็ใครอยู่เนาะ
แม่นโดย
อันนี้ผัด ลูกผัวก็บ่มี
โดย
บ่มีผู้สิพึ่งพาอาศัย
แม่น
อืมพี่น้องเนาะ
วานก็ลงไปเกี่ยวข้าววันนำข้าวครึ่งมื้อตะแลงน่ะก็เขาจ้างวันเจ็ดสิบติเนาะ ก็ได้ครึ่งมื้อก็สามสิบห้าพันก็เสียค่าไฟ
อ๋อ อ๋อ
เสียค่าไฟใช้
ครับ ฟืนไผก็มีบ่
บ่มีใช้นำน้าสาวใช้น้ำใช้ไฟนำเพิ่นโดยใช้นำน้องพ่อ
อ๋อ อืม โอ้
โดย
แบบใช้เราใช้นำเพิ่นต่อให้แล้วเราก็เสียค่าไฟนำเพิ่น
แม่น โดยแม่น
เอา
เสีย
อ้าวคือบ่ไปกุมมื้อรถเกี่ยวข้าว
เอ้าอยู่เลือกกว่าบ้านนี่วานนี้ก็สิได้อยู่เมื่อวานนี้นะแล้วก็ลงเขานะอันเพื่อน
อ๋อ
ใกล้กันจ้างและนาเพิ่นก็ใกล้บ้านแคมบ้านนั่นเด้แล้วก็ลงไปไปถามเพิ่นว่าเอาบ่โดย
อ๋อ คาบหนึ่ง
บ่มีเงินว่ะ
วันเจ็ดสิบบ่อยู่ทางนี้นะ
โดย
อืมตอนนี้ได้ข้อยสิขอจองโตเพิ่นเมื่อเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเมื่อหรือบ่เนาะ ทางเฮาก็เว้าซื่อๆจักเพิ่นสิเมื่อบ่เมื่อ
เลย
อ่าเจ้า
สิบ
อันน่ะมาแต่บ้านน่ะย่างมาบ่
ขี่รถน้องมาหามเอาแมลงมันเพิ่นมาส่งมื้อเช้าเพิ่นมาเอา
อ๋อคือบ่นอนพี่ดนจ้ะ
เลย นอนไปสิเกลือเป็ด <laughs> ไปสินอนเฮือน
คือว่าแล้วเนาะ
เลย
อืมแม่นๆๆ
เลย
เพราะว่า ไม่ว่าเฮาคันมีผู้เกลือเป็ดถ่ายังว่าเฮานอนพี่เท่าแล้วเนาะ
แม่นเลย
อ๋อ
เที่ยวเอา
เพิ่นให้ปีจักสอบ
ยามใด ทีบางทีก็บ่ฮอดร้อยก็เจ็ดแปดสิบ ข้าวบ่งามบางทีก็
อืมบ่เพิ่นปันให้เจ้านะ
อืมอ่ะ บางทีก็คันมันได้ข้าวก็เพิ่นให้เช้า
โอ้
เลยคันมันบ่ได้ก็คือว่าหั้นแหละเบิ่งไปนั่นแหละ
แม่นเบิ่งสภาพเนาะ
เพิ่นโดยเพิ่นก็ถึงค่าปุ๋ยค่าหยังเพิ่นก็ได้ปุ๋ยก็สิซื้อสดบ่มีเงินดาวเอา
แม่น เฮาบัดมีแต่เหือแห้ง
เลย พอได้กิน
ที่ดีเพิ่นให้เท่าไรก็กินเนาะแต่ว่าที่แน่ๆคือเพิ่นให้หมุงเช้าสอบเฮาก็สิกุ้มอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย โดย
แม่นสี่สอบหนึ่งก็โอ้ยจนฮอดเดือน
แม่น มีก็ไปนั่นไปนี่กินบนอื่นแล้วก็แล้วกินขนมข้าวต้มไปแล้วก็แล้วนะผู้เดียวเฮ้ย
แม่น มีเวียก มีเวียกมีงานนำบ้านนำเมือง
โดยแม่น
แบบมีแก้วมีดองไปแก้วไปดองได้ก็ได้เอาเนาะ
แม่นแล้ว
แม่นคนผู้เดียวพี่น้อง
โดย
แต่ว่าบ่มี มีอยู่เอ้ยน้องกับเพิ่นเฮือนไผเฮือนมันบ่ได้เนาะ
แม่นอยู่เงินไปเงินมันครอบครัวไปครอบครัวมันหมดแล้ว
อืม โดย
เลย
ถ้าว่ามีผู้มัก ผู้มักมาผ่านหายมาแบบมีผู้สิเอานี่ก็เจ้าก็พร้อมอยู่ติบ่
พร้อม
โอ้พร้อมที่จะเอาสร้างครอบสร้างครัวใหม่
เลย
โดย แต่ว่า เจ้าก็มีโทรศัพท์อยู่บ่
เมื่อกี้มันมีแล้วมันตกน้ำมันตายแล้วแต่มีอยู่บ่ได้ใช้โทรศัพท์
โอ้ ตะกี้น่ะเคยมี
เลยเคยลิ้นอยู่ตั้งเฟซเลย
ว้าเพิ่นสิติดต่อมาแนวใดบัดนี้ ถ้าสนใจ สิว่าจั่งใดบัดนี้เนาะ
เลย
อืม ก็ถ้าสนใจทางน้องจอยเพิ่น น้องจอยได้เนาะ
เลย
โดยก็ให้ติดต่อเข้ามาทางช่องสแกวบ้านเฮาก่อนเนาะ
เล
โดยมีหยังก็โทรมาหาสแกวแล้วก็สแกวก็สิมาบอกทางน้องเพิ่นเพราะว่า
ย เลย
มันก็จะค่อนข้างยากแน่เนาะอยากคุยกับน้องก็
แม่นเลย
น้องก็บ่มีโทรศัพท์แม่นว่า
เลย
โดยถ้าว่า โทรอยากคุยกับน้องเพิ่นก็ติดต่อมาทางเฮาแล้วก็เฮาก็สิได้มาหาน้องเพิ่นแล้วก็ แบบว่า เออข้อยต้องการจะคุยกับน้องเพิ่นแล้วก็มาฮอดเฮาก็คุยแต่ว่า
เลย
คือสัญญาณยากนี่เนาะ
มันบ่มีสัญญาณทางนี้นะมันลุกเลยมันดูดงเด้
แม่น ดงบ่นี่นะ
เลย
ดงบ้าน
ดงน้อย
ดงน้อยหัวค่ำ อ๋อ
เข้าไปในนี่หันอันนี้ดงตะทอแคมเข้าไปพุ่นมีแต่สวนมันเขาได้
บ่
เลยเข้าไปในนี้
อ๋อเขาปลูกมันเนาะ
แม่นเขาปลูกมัน
พี่น้องเนาะก็สิอยากติดต่อน้องเพิ่นก็ค่อนข้างว่ายากพอสมควรแหละ เพราะว่า บ่มีโทรศัพท์ แต่ว่าบ่เป็นหยังติดต่อมาทางเฮาได้พี่น้องเนาะ
เลย
แต่ว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นบ่ทางครอบครัวเพิ่นก็บ่มีไผ
เลย
อยากช่วยเหลือหรือว่ามักฮักก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะ
เลย
โดย ก็ที่แน่ๆก็คืออยากช่วยเหลือนำแน่นอนน้องเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าผมมี ผู้พาเฮ็ดพาสร้างนี่แล้วก็ครอบครัวก็ค่อนข้างว่าทุกข์ยากเนาะ
โดย โดย
โดย อืมทางเราก็มีแต่เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นสู้ๆเนาะ
อืม
โดย ขอให้มีผู้ที่ฮักจริงหวังแต่งเข้ามาหาเพิ่นเด้อเนาะ
โดย
ขอคนที่จริงใจบัดนี้
โดย
โดยพร้อมที่พาสร้างภาษา
โดย
โดยเพราะว่า เฮาก็คนคือมีประวัติมาแล้วเนาะ
โดยแม่น
อ่าที่ผ่านมาก็คือว่า คือเพิ่นสิบ่อยากสร้างสากับเฮาเนาะ
แม่น
อืมเพิ่นจัง พาเฮาไปเป็นแบบนี้
โดย
จนได้ป้าได้ห้างกันเนาะ
โดย
โดย อืม อ่ะตอนแดงก็สิเกี่ยวอยู่บ่เขา
เกี่ยว
อืมมื้อเช้านี้เกี่ยวแล้วบ่
โดยเกี่ยว
โอ้พี่น้องเอ้ยรบกวนเวลาน้องเพิ่นก็มาหลายพอสมควรเลยเนาะ
โดย
อ่าก็ซั่นทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าฟ้าบุป่าบุลงมาคือว่า <laughs> ถามทางมาอึกกระทึก
บ่
แม่น
โดย
โอ้ยว่าไปหาผู้สาวคนงามนี่คือบ่ยากแท้เนาะว่าซั่น <laughs> คือว่าหลายคนงามก็หายากในนิดนึงเนาะ
โดย
แม่น คนงามก็ต้องดีแน่เฮ้ย <laughs> ก็เฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อก็
โดย
ค่อนข้างว่ายากเลยเนาะถ้าเคยมาแบบนี้แล้วก็อืม
โดยแม่น
ก็สิสำบายหน่อยนึง
โดยเป็นน้ำคำทางกระเปื้อน
โดย อืมว่ากินน้ำกินในได้ซะกินอยู่ไส
ซื้อเอา
โอ
เข้าไปซื้อ
้ โดยนึกว่ากินน้ำคำ
โดย บ่
อืม
บ่เคยกินยันเจ็บท้องยึงท้อง
เอ้าเจ็บท้องบ่กินน้ำคำ
อ้าวผู้บ่เคยกิน
เออ
โดยถ้าผู้บ่เคยกินก็คือกินมันสิเป็นหยัง
เพิ่นก็ว่าแซ่บแท้เนาะ
แซ่บเลยเพิ่นว่าแซ่บ
เอ้า
มันหอม
เจ้าก็บ่เคยกินบ่ อืม
ยึงท้อง
ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ สำพ่อน้ำจังไดดิดๆเนาะน้ำทางเนาะข้อยว่าอ้าวฝนบ่ตกนี่คือบ่แห้งจักเทื่อว่ะ
แม่นน้ำโดย บ่ได้แห้งได้มันเป็นไหลตลอดไปนั่นได้น้ำคำ
อืมยามแล้งคือกัน
โดย
โอ้สิแม่นเด้เนาะ
โดยแถวนี้น้ำคำ
โดย อืมอ่ะก็ มีแต่โอ้ลมก็หลายพอสมควรเลยเนาะโดยอ่ะท่านทางเอ้ยก็ได้ขอตัวกลับก่อนเด้อโดยอ่ะสบายด
โดย โดยสบายดีีโดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มากับ เอฟ ซี อ่า ขอโทษมากับทีมงานเฮาหลายๆคนผู้เด้ออ่ะสบายดีเด้อเบิดกูกูกูคน โดย อ่ะมื้อนี้ก็คือว่าเฮานี่ก็ได้มา หาทางผู้สาว คนหนึ่งพี่น้องเนาะสาวแม่ฮ้าง ชื่อว่าสาวจอยเพิ่นว่าก็อยู่ทาง เพิ่นน่ะอยู่บ้านน้องเป็ดน้อยแต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำ น้องสาวเพิ่นโดยก็เฮาก็ได้ลุบาผ่านป่าผ่านดงมาพี่น้องเนาะเพื่อตามหาสาวโสด โดยให้ทาง เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเนาะหรือว่าถ้าถูกอกถูกใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาได้เด้อเนาะโดยสาวแก้วพร้อมสิเป็นสะพานฮักให้พี่น้องเนาะ หรือว่าสะพานบุญพี่น้องเพราะว่าทางครอบครัวเพิ่นก็ค่อนข้างว่าทุกข์ยากลำบากเนาะ โดย น้องเพิ่นก็อยู่คนเดียวพ่อแม่ก็เสียไปแล้วทางเอื้อยน้องก็เป็นครอบเป็นครัวไปเบิดแล้วเพิ่นก็อยู่เรือนคนเดียวเนาะโสดพี่น้องเปิดใจต้องการคนฮักคนคุย ต้องการคนพาสร้างภาษาอยากสร้างครอบสร้างครัวเนาะ โดย อาทางสแกก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องคนสุขุสุคน ฝากติดตามรับชมคลิปนี้ในเด้อเนาะโดยพอเป็นกำลังใจให้สแกสร้างคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย โดยถ้าเข้ามาแล้วก็สแกก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องสแกแต่ต้นจนว่าจบ โดยนะคะบ่ข้ามโฆษณา โดยสแกก็บ่มีหยังหลายมีแต่คำอวยพรให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าให้ความไข้อย่าให้มีเด้อเนาะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย หน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นเนาะโดยอาสำหรับคลิปนี้สแกขอกล่าวคำว่า สบายดี